เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำตัวละคร Xiao ตัวละคร Xiao เป็นตัวละครในตู้แบนเนอร์ล่าสุดนะครับ ห้า ดาวนะตัวละคร ห้า ดาวธาตุลม นะ ความสามารถของตัวละคร Xiao ดูตามพรสวรรค์นะครับ โจมตีปกติ อ่าก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่า ท่วงท่าค่อนข้างจะเน้นแนวกวาดนะครับ เป็นหอกที่เน้นแนวกวาด แล้วก็เน้นการโจมตีเนี่ยครับ อ่าเป็นการโจมตีค่อนข้างจะหมู่นะหอกหอกหลายๆตัวมันจะเน้นเน้นการแทงนะครับ แต่ว่าอย่าง Xiao เนี่ยเน้นการกวาดนะครับ ทั้งกวาดทั้งแทงแล้วก็ทุบ เป็นมีหลายๆท่า ในการโจมตีปกติที่เป็น เอ โอ อี นะครับ ต่อไป skill ที่สองเป็น skill พุ่งนะ อ่าเป็นการพุ่งไปข้างหน้า โดยที่สามารถใช้กลางอากาศได้ และสามารถพุ่งได้สองทีนะครับ พื้นฐานคือพุ่งได้สองทีนะ ก็คืออย่างนี้นี่อย่างนี้เลย เมื่อพุ่งปั๊บจะมี cooldown สิบ วินาที สามารถพุ่งได้สองครั้ง โดยที่ cooldown นับเป็นครั้งละ สิบ วินาทีนะ ไม่ใช่ว่าคุณพุ่งไปสองครั้ง แล้ว cooldown สิบ วินาทีได้อีกสองครั้ง ไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณพุ่งสองครั้ง หนึ่ง สอง ก็ดูตรงคอขาล่างนะครับ มันจะ cooldown เป็น สิบ วินาทีต่อการพุ่งหนึ่งครั้ง และสูงสุดพุ่งได้สองครั้ง แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณแวบมาดูกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวที่หนึ่งตรงนี้ มาทำให้คุณใช้ skill E พุ่งได้อีกหนึ่งครั้งกลายเป็นสามครั้งครับ ดังนั้นสำหรับตัวละครตัวนี้ ซี หนึ่ง โอเค แต่เอ้ย ซี ศูนย์ ก็เล่นได้ แต่ ซี หนึ่ง จะเก่งกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อมาต่อมานะครับ อ่า skill ที่สามอ่า skill ตัวนี้ เป็น skill buff นะครับ skill buff skill buff เป็นการ buff ใส่หน้ากากอ่าพอคุณ buff ใส่หน้ากากปุ๊บ เพิ่มความเสียหาย ทุกอย่างเลยนะครับของการจบของการโจมตีปกติตรงนี้ จะเพิ่มขึ้นทุกอย่างเลย อ่าแล้วก็จะทำให้ความเสียหายที่คุณสร้างเนี่ยเป็นความเสียหาย ลมนะครับทั้งหมดโดยที่เขา notice นะครับว่าไม่สามารถแทนที่ด้วยธาตุการเปลี่ยนแปลงของธาตุอื่นได้ก็คือ ก็คงจะไม่ต้องมีคำถามว่า
嫌なことを思い出してしまった。
ไปใช้ในเบนเน็ต ซี หก เป็นยังไง ไปใช้ในวงโชวินเป็นยังไงนะครับ เพราะยังไงตัวละครตรงนี้ลมไม่เปลี่ยนแปลงครับผม ใส่หน้ากากแบบนี้แหละครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ test ให้ดูนะ สำหรับรูปแบบการเล่นของ skill Q เนี่ย เขาจะเพิ่มความสามารถในการกระโดดให้กับ Xiao ขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะความเสียหายของการโจมตี ก็คือการโจมตีจะกว้างขึ้นและเป็นลม ดังนั้น อ่า เราก็ต้องมาดูดูว่านะครับ การที่เขา buff กระโดดเนี่ยเขาต้องการให้เราเล่นแบบไหนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการโจมตีธรรมดาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พวกเนี้ยพลังโจมตีมันอยู่ที่แบบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย นะครับ เต็มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่การโจมตีครั้งที่ หก แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ความเสียหายพุ่งลงนะครับ พุ่งลงแล้วก็พุ่งลง อ่า ตรงนี้ต่างกันยังไงนะ เนี่ยความเสียหายพุ่งลงก็คือความเสียหายที่คุณทิ่ม ทิ่มจากพื้นเนี่ยแหละครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม test ให้ดู
にさまよう魂。
อืม แบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยคือความเสียหายพุ่งลงนะ เตี้ยๆอย่างเงี้ย เราเรียกความเสียหายพุ่งลงนะครับ แต่ว่ามันจะมีที่เหนือกว่านั้นเข้าไปอีก ก็คือความเสียหายพุ่งลงแบบต่ำกับสูง นี่ก็คือมันคือการพุ่งลงเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่า สูงกว่านี้ สูงกว่าเมื่อสักครู่ แล้วก็สูงขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเกณฑ์ เกณฑ์ของความสูงเนี่ย มันเพียงพอครับสำหรับการ การกระโดด อย่างเช่น คุณทำงี้นะครับ แล้วคุณกระโดดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นการกระโดดที่สูงแล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่า ดังนั้นใน ดังนั้น อ่า เมื่อรูปแบบการโจมตีเป็นแบบนี้ skill นะครับ การอัพ skill พรสวรรค์ในการโจมตีปกติจึงสำคัญมากนะครับ ผมจะอัพตัวนี้นำนะครับ คือจะจนหยุดที่ แปดแปดแปดเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้นำต่อไป เพราะว่าความเสียหายในการพุ่งลงพื้นต่ำสูงเนี่ย มันสูง สูงมากนะครับ ดังนั้นรูปแบบการเล่นของเซียว สี่ ศูนย์ถึงห้า เราจะกระโดดทิ่ม กระโดดทิ่มแบบเมื่อสักครู่นะครับ ระวังอย่างเดียว ระวังเรื่อง motion sickness นะครับ เนื่องจากตัว ภาพของกล้องอ่ะ มันจะวืบขึ้นวืบลงวืบขึ้นวืบลง ตรงนี้ test พรสวรรค์ก่อนนะครับ บางท่านดูแล้วเมา บางท่านเล่นแล้วเมานะครับ จากนั้นพรสวรรค์ต่อไปนะครับ ภายใต้นี่ภายใต้เอฟเฟกต์ของการใส่หน้ากากเนี่ยนะครับ ความเสียหายของเซียวที่ที่ที่สร้างขึ้นจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับ ทุกๆสามวินาที สูงสุด ยี่สิบห้า ก็คือในช่วงท้ายนะครับ ในช่วงท้ายของการสวมหน้ากากเนี่ย เพราะว่าหน้ากากของเซียวเนี่ย มันจะอยู่ได้ สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ buff ตรงเนี้ยจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสามวินาที สาม ห้า สิบห้า เพิ่มขึ้น ห้า stack ก็คือช่วงท้ายของหน้ากาก ช่วงก่อนถอดหน้ากากนั่นแหละครับ จะเป็นช่วงที่เซียวได้ buff นะครับ ได้ buff จากพรสวรรค์ตัวนี้ถึงขั้นสูงสุดนะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีอะไรจะใช้ในช่วงท้ายนี้ก็จะมาใช้ตอนใกล้ๆหมดหน้ากากนั่นแหละครับ ซึ่งก็คือการใช้ skill นี้นั่นเองนะ ก็คือสวมหน้ากากแล้วก็ทำการโจมตีปกติ หรือคุณจะพุ่งโจมตีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตอนใกล้จะจบช่วงที่นักช่วงที่อ่าอ่าหน้ากากถ้าคุณอยากแรงมากๆ คุณก็ใช้ skill E นะครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ เดี๋ยวค่อยดูเหตุผลต่อไปครับผม อ่า skill พรสวรรค์ตัวนี้ สกิลพุ่งนะ สกิลพุ่งนะครับ มันจะทำให้คุณได้ buff นะได้ buff เพิ่มขึ้น สร้างความเสียหายเพิ่ม สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับกันได้สามครั้ง ก็คือ buff ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยิ่งพุ่งก็ยิ่งแรง สกิลสุดท้ายเวลาคุณปีนเขาลดพลังกายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Xiao เป็นนักปีนเขานะครับ รูปแบบสกิลของสกิล E เนี่ยคุณสามารถใช้มันกลางอากาศได้ นี่ เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกระโดดแล้วคุณพยายามกดคลิกซ้ายเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณกระโดดแล้วกด E คุณสามารถคลิกซ้ายได้นะครับนี่จะเป็น combo อย่างหนึ่งก็คือกระโดดกด E แล้วก็ทิ่มลงนะครับนะงั้นก็เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ
くだらない。
นี่คุณจะเห็นว่าเมื่อคุณพุ่งครั้งที่สองเมื่อไหร่นะครับ มันจะแรงกว่าเดิม เพราะว่าสกิลพรสวรรค์นั่นเอง
無駄だ、無能。はっ、消えろ。ここだ。ざれ言。無能。はっ、散れ。散れ。
ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของสกิลสวมหน้ากากเนี่ยก็คือตัวนี้ เนื่องจากว่าสกิลตัวนี้มัน off มากนะครับ มันเพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติ แล้วพุ่งโจมตีชาร์จลงมาเนี่ย ทำให้เสียพลังชีวิตนะครับ ที่เลเวลต้นๆจะเสียพลังชีวิตถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับ ดังนั้น ที่เลเวลแปดเนี่ย หลังจาก Xiao ใช้เนี่ย ต่อให้ไม่โดน damage อะไรก็ตาม เลือดก็จะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้น Xiao จำเป็นจะต้องมีตัว heal มาคอยช่วย นะครับ ในทีมเนี่ยคุณจะต้องมีตัว heal มาคอยช่วยเหลือนะ จะเป็นตัว heal ธาตุอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเป็นจีนก็ได้ ส่วนเรื่องการเก็บอนุธาตุเนี่ย ผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ เมื่อคุณใช้ E คุณจะได้อนุธาตุกลับมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า
わめくがいい。
คุณเปิดหน้ากากเมื่อไหร่นะครับ แล้วคุณใช้สกิล E คุณจะไม่ได้อนุธาตุนะครับ อนุธาตุที่เกิดจากการใช้สกิล E อ่ะ
くだらない。
ที่คุณเคยได้อะจะไม่ได้ ถ้าจะได้ก็คือได้จาก monster มันตาย หรือว่าได้จาก ที่มันปกติ drop ให้อยู่แล้วนะครับ ไอของพิเศษที่จะมาจากสกิล E แบบเนี้ย เนี่ยรอยอย่างเงี้ยจะไม่ได้ ดังนั้นในช่วงของการที่ เราพยายามทำให้เกิด การเก็บอนุธาตุอย่างต่อเนื่องนะครับ
西洋な無能。
เราจะไม่ทำ เราจะไม่ใช้สกิล E ในช่วงนี้ นะครับ เราจะใช้สกิล E ตอนออกจากหน้ากากแล้วนะครับ
行くぞ。
はっせいえ、行くぞ。へっせへっ。西洋鍋だ、ここだ。
แบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณออก นี่ ถ้าคุณสลับตัวละครเมื่อไหร่ กลับมาที่เซียวอีกทีหนึ่งนะครับ สถานะหน้ากากจะไม่อยู่แล้ว
準備できたかな？
นะครับ ทีนี้มาดูพรสวรรค์อื่นกันบ้างนะครับ อ่า artifact แล้วกันนะ artifact artifact ที่แนะนำตอนนี้ก็จะเป็นสอง Gladiator กับสองลมนะครับสอง Gladiator สองลม ในส่วนนี้ให้เป็นอ่านาฬิกาเป็นพลังโจมตีนะครับ ถ้วยเป็นถ้วยลม หมวกเป็น cri damage นะครับ cri damage แล้วกัน เพราะว่าเซียวเติบโตเป็นเซียวเติบโตเป็น Critical Rate นะครับ ดังนั้นพื้นฐานเซียวจะมี Critical Rate อยู่แล้ว ถ้าคุณใช้อ่าหอก ก็จะเป็นหอกคิก็ได้นะครับ หอกเจดตัวนี้เป็นหอกที่ดีมากๆสำหรับเซียว ผมว่าดีที่สุดแล้วครับ กลุ่มดาว กลุ่มดาวที่หนึ่งจะเพิ่ม skill E ขึ้นมาอีก อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายเป็นคุณจะพุ่งได้สามครั้ง พุ่งได้สามครั้งก็จะแรงมากๆ เพราะว่ามันมี buff stack ของตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้นี่ เอ้ยไม่ใช่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ สร้างความเสียหายเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันได้สามครั้ง เพราะว่าพรสวรรค์ตัวเนี้ยเขาทำมาให้เซลซีหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ซ้อนทับกันได้สามครั้ง ซึบซึบซึบนะครับ ดังนั้น พุ่ง dash เนี่ยพุ่งทะลวงเนี่ยครั้งที่สามจะได้ความแรงสูงที่สุดนะครับ ก็คือ buff buff ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กลุ่มดาวที่สอง เมื่อเซียวอยู่แนวหลังประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่ใช้ค่าพลังงานธาตุ เจ็ดสิบ ถือว่าเยอะนะครับ เยอะเลยแหละ ปกติตัว ห้า ดาวเนี่ยจะใช้ค่าพลังงานธาตุไม่เยอะ แต่เซียวเนี่ยใช้เยอะ เพราะว่าท่ามันแรง แรงมาก เขาก็เลยปรับมันใช้เยอะ ดังนั้นเมื่อเซียวอยู่แนวหลังนะครับ กลุ่มดาวที่สองก็เลย เพิ่มฟื้นฟูพลังงาน ต้องอยู่แนวหลังนะ อยู่แนวหน้าไม่ได้นะครับ กลุ่มดาวที่สาม เพิ่มเลเวล skill พุ่งนะครับ เพิ่มอีกสามระดับ ก็ถ้าคุณอัพไปสิบ สูงสุดอัพได้สิบ มันจะเป็นเลเวลสิบสามนะ ส่วนตัวดาวที่สี่ เมื่อพลังชีวิตของเซลล์ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ defense เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาคงกลัวว่าเซลล์จะตายง่ายมั้งครับ เพราะว่ามันเสียเลือดเรื่อยๆ แต่ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวล skill ของ skill ultimate อีกสามระดับครับผม สุดท้ายกลุ่มดาวสุดท้ายนี้จะทำให้การเล่นเซียวเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเซียว ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้า จะเล่นแบบหนึ่งเซียว ซี หก จะเล่นอีกแบบหนึ่งครับ รูปแบบการเล่นของเซียว ซี หก ก็คือว่าเวลาคุณกระโดดทิ่มลงพื้นเนี่ย แล้วเจอศัตรูแล้วมันโดนศัตรูนะ อ่า โจมตีศัตรูโดนอย่างน้อย สอง ตัวนะครับ skill E จะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งทันที หมายถึงว่ามันจะรีถ้าถ้า stack มันถ้าคุณเพิ่งใช้ไปแล้วมันหมดน่ะ มันจะ reset ใช้ได้ใหม่เลยนะครับ หนึ่ง ครั้ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทิมทิมทิมสามครั้งแล้วมาโดน สอง ตัว สาม ครั้ง skill E ใช้ได้ใหม่เลย แล้วก็หลังจากหลังจากที่คุณใช้ทิมเสร็จนะอ่า cooldown มันจะไม่มี cooldown ของ skill E นะครับ คุณจะสามารถ E รัวๆได้ E ชึบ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 ก็จะเป็นการทิมทิมทิมแล้วก็ E E E ทิมทิมทิม E E E ซึ่งรูปแบบการเล่นแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาสาธิตให้ดูในภายหลังนะครับ เพราะว่ามันต้องมีตัว C ซี แอล ซี หก ไว้ทดสอบด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆนะครับ ลงลึกไปถึงเรื่องทีม Artifact จัดแบบไหนดี อาวุธแบบไหนดีอ่าจะทำคลิปเพิ่มในภายหลังนะครับ เพราะว่ายังไงตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเฝ้ารอมานานมากนะครับ รอมานานตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเกมนี้จะเข้าไทยนะตอนช่วงเล่นอยู่เซิร์ฟจีนนะครับแต่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะครับ คลิปที่เปิดไปเป็นของน้อง ของผมจะรอเปิดตอนตีหนึ่งครับตีหนึ่งวันนี้ ก็เปิดตอน stream นะครับ ผม stream ช่วงนั้นอ่างั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง